สวัสดีค่ะทุกคนเป็นผมนะคะสำหรับวิธีการทบทวนสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ มีขั้นตอนเป็นอย่างไร แล้วก็ใช้เอกสารอะไรบ้าง มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ บุ๋มทำให้ดูนะคะ
นี่เลยนะคะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของประกันสังคมนะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าหน้าเว็บไซต์เนี่ยท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนได้นะคะ นี่ก็จะมีตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาต่างๆนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของมาตรา สามสิบสาม นะคะ ในการทบทวนสิทธิ์นะคะ ให้มาดูตรงนี้นะคะ จะมีข้อความเล็กๆตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ นี่เลยเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาให้นะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถปริ้นแล้วก็เอามากรอกนะคะ ในส่วนของนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนนะคะ ทีนี้เรามาดูหมายเหตุข้างล่างนี้นะคะ ให้ผู้ยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์เยียวยากรอกแบบ ลงลายมือชื่อระบุเลขบัตรประชาชนให้ชัดเจนหรือแนบสำเนาบัตรประชาชนพร้อมแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนชื่อนามสกุลเปลี่ยนที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคม ทุกพื้นที่เลยนะคะ ทุกแห่งตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ นะคะ ตอนนี้ขยายเวลาไปสิ้นเดือนตุลาแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ ให้เลื่อนลงมานะคะ นี่เลย แบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ นะคะ ให้กดเข้าไปค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็มาปริ้นเหมือนเดิมค่ะ ปริ้นนะคะ แล้วก็นำมากรอกค่ะ แล้วก็มาดูหมายเหตุเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกัน ให้เอาเอกสารนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็แนบสำเนาที่เกี่ยวข้อง เช่น ใบเปลี่ยนชื่อสกุล เปลี่ยนที่อยู่ต่างๆนะคะ ให้แนบไปด้วยนะคะ ซึ่งมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ นี้นะคะ เขาให้ทบทวนตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ นะคะ สิ้นเดือนนี้จะหมดเขตการทบทวนสิทธิ์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ปริ้นนะคะ ตามนี้เลย ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ บุ๋มก็ทำวิธีให้ดูนะคะ